มีอยู่สองอันเสียนำ
ใช้ใช้
อันนี้นะ
เออเบิ่งฮะเบิ่ง
หมายถึงว่าอันนี้มีสองอันตัวหนึงเสีย
เออเด้ตัวหนึง
แบบเฮ็ด
นะ
ใช่
นะ
เออ
เออ เออ
อนุรักษ์ไว้เลย
อืม เป็นหยัง
เห็นแล้วบ่
บ่
บ่เห็นจ้ะ
บ่เห็นหยังเลย
ช่องซ้ายช่องขวาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันนี้ก็ เอ็ดหยอกเอ็ดหัวกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่า พอ พออ่า รุ่นน้ำกันสิดอก ให้พอเวียดเห็นตัวเด็ดตัวดีอย่างอยู่บ่ <laughs> อ่าของ
หอยข้าวโบราณนี่
ของ ของข้าวโบราณ ผ่านมานี่ประมาณจักปีพอ
หมดจัน
ตั้งแต่พอเอาควายไถนาเนาะ เออ เอาพี่น้อง
โดนเติบได้จนเปเลยนี่นะ
อ่าคลิปนี้เนาะก็อยู่บ้านอยู่เฮือนน้องสุดใจเพิ่นเนาะมานั่งเบิ่งหมากซบไถเพราะว่าบอต้าคือช่วงเมื่อว่าตอนม่างเทียงนี่ ตอนม่างเทียงถ้าพ่อเพิ่นนี่ บอต้าคุ้นว่าเห็นว่าซั่นนะคุ้นว่าเห็น อ่าคุ้นว่าเห็น ไถเก่า
เข้าเฉยเนาะ
โอ้ แล้วก็ ตัวนั้นเนาะอ่าคาดคาดคาดนี่ยังมีบ่พอ อืม
เรามีหอดนั่นผู้ใดเตารีดเข้าโบราณผู้ใด
เตารีดแล้วก็กับมาอย่างว่า อ่า เตาเตารีดข้าวโบราณนี่ เฮียเลยที่
บ้า
แต่ยังเห็นอยู่เนาะตอนมั่งเทียงเนาะ
ยังตอนมั่งเทียงเห็นอยู่
อืม หรือว่า
ยังอยู่ไหม
ถ้าพอซื้อตัวใดตอนนะ
ไหน
อันเตารีดนะ
ที่สองสามร้อย
โอ้สองสามร้อยสองสามร้อยกีบนี่นะพอ เออสองสามร้อยกีบประชันเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยอย่างใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนำเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพ่อน้องมินนี่ Channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็นั่งโอ้ล้มกับเฒ่าพ่อเพิ่น อ่าเฒ่าพ่อน้องสุดใจนะพี่น้องเอ้ยมาแต่ละเทื่อก็บ่ค่อยได้นั่งกันที่ดอก ไปเลี้ยงแว่เลี้ยงงัวเพิ่น กินอยู่บ่เอ็มร้อยพอ ฮะ
กิน
โอ้หวยมีแหละเนาะเอาเวียดเอาเอ็มร้อยกับน้ำส้มให้แต่พอแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินเลย
อ่า
กินกิน
เพราะว่า ถ้าว่ากาแฟได้เจ้าเจ้าก็จิบอยู่บ่
เออ
เออกาแฟนี่บ่ค่อยนี่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะคนคนเฒ่า คนเฒ่าเนี่ยกินกาแฟก็กินกาแฟอัน เพื่อสุขภาพนะกาแฟสั่งกาแฟฟักเอฮูมบ่นู่นนี่นั่นบ่สินะ อ่าของ
นี่ ก็ไปอันนี้เลยเขาเขาเอามาแต่ตลาดนัดเขาซื้อเขามาเอามาซื้อกัน
มีอยู่ติ อืม อืมอืมอืม
มันเงินบ่มีหรอกไปหากินมัน
อ่า <laughs> กูมีแต่พอแล้วปะ
มัน ติดแบบยากนะ
อื
ยามเช้าไปหา
ม อืมอืม
ซื้อหา
อ่าเนาะเอาคลิปนี้ก็ประเด็นหลักๆก็คือนี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า บอต้าก็เห็นแต่ อ่าคนยุคใหม่สมัยใหม่ว่าว่า อ่าอยาก ได้เนาะอยากได้ อันนี้ไปสูตรเลขว่าซั่น อ่าเนาะ อ่ะพอเนาะกินโนได้อ่าหน่วยมันโดยโดยโดยเอากินรถ แต่ว่าบอต้าเนาะว่ามันสิได้แท้บ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เคยมีคนมาขอบ่นี่พอ
ที่ไม่เคยเห็นเลยเขาถามที่คือถามเขาว่าเขากินเยอะเขาว่า
เออ
เลข แล้ว
เอาอันนี้บ่แม่นว่า ลบหลู่ดูหมิ่นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะแบบมันมันมันมีมันมันเครื่องรางของขลังไปได้คือว่าไปสูตรเลข
เขา ก็ก็ เชื่อเขาอยากได้ เงินกีบก็มีเขาก็ถาม
เออ บอต้าว่ามันบ่แม่นดอกเป็นกลอุบายของ ผู้เพิ่นอยากได้ ถ้าว่าเงินกีบก็เนี่ยมันหายากแหละ เพิ่นก็เว้าแบบนั้นแหละ แต่ว่า เบิ่งซะเนาะ ถ้าว่าอันแบบว่าเออเพิ่นเว้าเว้าขออนุญาตนำพี่น้องเนาะเสือก เสือกที่ว่าเพิ่นหัดคอหัดหยังอันที่ว่าเพิ่นแขนคอแขนหยังเสียชีวิตนะเคยได้ยินอยู่ เพิ่นเอาไปสูตรเลขสูตรหยังเนาะ ปาโทสังกะสีก็บุรวาบรวาบอยู่ แต่ แต่แต่มันปิวก็ใช่แล้วเนาะ
เราไปโดะได้เลย
ฮะ
มากเลย
ระวังนะตัวนี้เนาะเป็นแต่ปิวครับ เอาไว้อ่าหามุมตั้งให้แน่เนาะ เอ่อวัด ว่าทาง ทางพอเพิ่นยังโทรมาเนาะดินน้ำน้องสุดใจอยู่เออก็เลยเอา นางโอ้นางลมก็พอแล้วก็ เพราะว่า น้อยนักได้พี่น้องเนาะเราสิว่างนั่งที่นี่จะไปเลี้ยงแม่แล้ว
มันนี่บ่ต้าจับจูดนะเลย
อ่าครับนั่งไปที่แล้ว อันพอพอรายาถ่ายคุ้ยนี่ฮอดบ่สิบปี
ทุกอย่างนะ
กลัวบ่แสดงว่า หมากไทยตัวนี้นี่บ่ต่ำกว่าสามสิบเนาะ เรือบ่ฮอดบ่สิบห้าปีฮอด
แล้ว
ฮะ
ระดับคุณ
ระดับสิบกว่าระดับผ่านมานี่ระดับสิบกว่าปีนะเนาะ
อืม
เพราะว่าพอแล้วว่ายาไทยคุ้ยนี่ ได้แล้วสิบกว่าปี อ่ารุ่นนั้นไทยคุ้ยนี่เบาเบาต้าเกิดมากะยังได้ถ่ายอยู่น้ำน้ำป้าเนาะ น้ำแม่ของเบาจิตหรือว่าแม่แม่ของเบากระดำเพิ่นพี่น้องเนาะ ยัง
ข่อยฮอดเคยถ่ายนะข่อย
ยังทันอยู่อันไทยคุ้ยนี่พี่น้องเลย อ่าแต่ว่าตกมาเดี๋ยวนี้มันก็จางไปแล้ว อ่าจางจืดจางไปแล้วล่ะ แต่ว่าพอเพิ่นว่ามีคนเคย มาถามเนาะว่าอยากได้ไปสูตรเลข บาต้าก็เลยว่า มันเป็นนั่นเครื่องร่างของขลังแบบ เกิดขึ้นจากธรรมชาติบ่หรือว่าจังใดนะแต่ว่า ถ้าตะกี้นี่ห่วยมันบ่อึดได้เนาะพอเนาะ
มันบ่อึด
อ่ามันบ่อึดได้เดี๋ยวนี้มันอึดแล้วเดี๋ยวนี้
ทุกตัวนึงนะมันเขาเขาได้ คือบักทุกใบโพมันทุกลายมันไปไปกันนี้
เออ
มัน
ตัวนั้นนี่หายากแม่นบ่
ยาก
โอ้แสดงว่าแสดงว่าตัวนี้นี่ ยังหาง่ายกว่าตัวหมักซบเป็นสัตว์นั่น โอ้
ทางเข้าเข้าเข้าไป
พูดปูว่าล้มเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเนี่ยใช่กันยากเลย
เออ
ไม่แล้วมันถากลงมา
อืม
นี่มันก็จะถากได้ลบแรงนั่นมันที่เก่า นั่น
อืม
ใส่ตัวนี้ได้
อันนั้นแบบ ซบใจซบปลายมันโลดเนาะ
อืมต้องไปป่านี้ เจ้าต้องได้เฮ็ดใหม่อันนี้
อืม หมากไผ่เก่าแก่ข้าวโบราณพี่น้องเนาะบ่มีแต่บ่มีแต่คาด อ่านี่แหละบอต้าเลือดตาขึ้นไปเบิ่งหน่อยแต่พอเรา เราเก็บขึ้นมาเฮ็ดใส่หมากบ่ว่าหรือว่าหมากเดียวกันเด้อว่ามีสองอันพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนมาเขียนนะพูดว่าเห็นมีหมากไทยเนาะ อ่าเก็บไว้อย่างดีครับ อ่าผู้ใดอยากได้ไปสูตรเลขสูตรหยังก็ อ่า มาถามมาโลดหน้าถ้าพอละ แต่พอเบิ่งดูเห็นเห็นเป็นเลขหยังนี่ เห็นอยู่ว่านี่เลขหยังนี่
ครับ
กูจัก
ครับ
อืมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเนาะ ของเก่าของแก่ของข้าวโบราณว่าเนาะ กูอยากได้หอยเอาแป้งมาโพะเด้อมันมันมันบ่มีแล้วตรงนี้นะ ป้าโอ้บาดโอ้ โคตร ถ่ายคลิปก็ได้ยินแต่
ระวังเด้อเด้อ
ถ่ายคลิปก็ได้ยินแต่เสียงลมพี่น้องเนาะอ๋อ วากอยู่
เกินแต่ทางนั้นนั่นปิวมา
เอาบาทนี้ มาแล้วบาทนี้เอาเบิ่งเอาบาทนี้ เบิ่งเอาบ่เยอะเล็กยังเจ้า
เด้อคันนี้โชคให้ลาบก็ได้
อ่า อันนั้นไง ให้บ่เวียดเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
แม่นเฮ็ดหยังเบิดนี่จังเลย
อ่า กินได้กี่เมียงบ่
กินได้กี่เมีย
เอาถ้าพอเบิ่งก่อน ยันว่ายันว่ามานเนาะเอา
เบิ่ง เบิ่งแล้วได้จะ แต่มันบ่เห็นหุ่ง
แท้ บ่เห็นหง
โอ้ยเห็นน้อยกี่เมียงกัดเลย
เนาะ เออมันมีแต่บ่ทันบ่พูดนะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอากับเพิ่นเอาเบิดหมากมันนี่บ่บ่
พิสูจน์เลขนะ ว่ามันก็สิได้บ่
เพิ่นอยากเอาไปสูตรเลขแล้วบ่
ไปมาถาม
เออ
อ่า
ถามเบิ่ง
อ่าเพิ่นเพิ่นเขาเขามาถามเราอยู่แล้ว อ่าบลักเกียร์จะระบาดมีโรคบัตรสิบเจ็ดพี่น้องเฮ้ยจะเลิกอยู่บ่เวียดบอกละ
เอาละ โอ้ย อ่านออกเลยนะ
เจ็ดสิบ
โอ้ยเนาะ
น้องเมื่อตานี่ก็คิดว่าได้เลย
เออเนาะเออต้องจบมาเลย ลูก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 เลยนี่นี่
ไปแล้วนี่ก็ได้เนาะ
คือน้องไม่ตา
มายินได้หน่อย กินโลกอะไรกัน เอาไปดี ได้ได้แล้วบ่
น้องตาเอ้ยแล้วหรอบ่
ฮะ
ไปเด้อ
บ่อันพอลมก็ถ้าพอนี่ไม่ได้ต้อง เพราะว่า พอละ
โอ้ย โอ้ของเจ้าบ่ดีเนาะ
ฮะ โอ้ยแนว อันนี้มันอยู่พี่เด้จับจับนี่ดินี่
เออ
นี่
เออ
อ่าอันนี้เฮาอันนี้มันเด้บริ
เดี๋ยวว่าได้มีความหมาย
บ่บ่มีความหมายดอกเนาะ
ดึกถิ่มบ่ก็ได้
อ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนำก่อนน้อยๆสิว่าเบิ่งแต่เจ้าสองคนนั่นแหละ
ลุ้นกันดิ
อืม นี่เบาเวียดเขียนใช่เด้อพี่น้องเนาะ
เอารถพี่น้องออกแน่นอน
แต่ว่า แต่ว่าเบิ่งเอาเนาะ
ออกแน่ๆเลยสิบเจ็ดนะ
อืมออกเท่เนาะเอามีนาขายนามีรถขายรถ
แกพี่น้องเอ้ย
อ่าจะบ่ถือกะ มานำหาเบาเวียดรถอยู่ <laughs> เออ
เบิ่งเป็นนั้นเป็นตายไปซื้อรถ
มานำหารถ
เนาะคันนี้ป่านนั้นเลยชื่อเห็ดจังเนาะ
อืม
อืม คนนั้นแล้วก็ย่านะ
อืมพอแล้วติเรื่องเลข
เบิ่งคักๆกะอันนี้พี่น้องเอ้ย สองศูนย์เนี่ย
อืมสองชามคอยเบิ่งแตะบิด
เรือ เรือเรือสองสี่ก็เป็นไปได้นี่เห็นว่าหนึ่งสองสามสี่
อืม
นี่เลขสองนี่
ไปเบิ่งตอนบิดเลขเก้าเดี๋ยวท่านได้โพะแป้งไงพวก
สองสี่
อืมนี่อ้าวสองสี่สองศูนย์ก็ว่ากันไปหนึ่งเนาะ
อ๋อไหนเห็นว่ามันเป็นสี่ตานี่หนึ่งสองสามสี่
อืม อืม อืม
นี่สอง สองสี่
สิบเนาะ <laughs> อ่า
โอ้ชั่วเนาะโอ้ย
มาเบิ่งเอาแน่นี่ตัวเด็ดตัวดีนี่ มาเบิ่งเอาแน่ตัวเด็ดตัวดีนี่
โอ้ยยังไงคอยเสียเงินอีก
ฮะ
แต่รักได้แต่ไม่เสีย
เอานี่นะ อืมแต่รักได้แต่ไม่เสีย อัน
จำได้รับข่อยนี่นะ
อืมให้น้องชุดใจครับมาเบิ่งดูน้องชุดใจ
ลงได้บ่
ลงได้บ่เดี๋ยวนี้ อืมเอ็ดเอาจี้จนจำตาไปนี่
อืมเอาเอา เย็บ
เข้าไป เห็นยังอยู่บ่พุ่นเอา
เนี่ยไอ้เบิ่งจ่อหลายเบิ่ง
มีมีไผเห็นยังมีไผเห็นยังนี่
บ่มีแล้ว
มีแล้ว
อ่า
มีไผบ่เห็นยัง
บ่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเห็นบ่
ฮักกับคำมึงเห็นฮักก็บ่เห็นคือกันเลย
<laughs>
เนาะ
แต่รักได้แต่ไม่เสีย
อืม โอ้ย
บ่เห็นยังกันเล็กกันนี่นี่แล้ว
อ่า เจ้าว่ามาหยังนี่พูดบ่
จักแล้ว
อืม
บ่จักซ้ำบ่
อ่าว่าอยู่
ว่าแล้วเลย
วันนี้ยังไทยบ่
เนี่ย มา
ข่อยจนเคยใช้เพิ่นได้
ขนาดรุ่น <laughs> โดยสบายดีเนาะ <laughs> อ่ามาเบิ่งดูเบิ่งให้เพิ่นแน่นี่ ให้ผู้พิเศษพิชูเบิ่งให้ดูนี่
เบิ่งดูน้องพี่ใจเอา
เอาเอา
เห็นเห็นเป็นตัวยังเล็กยัง
เออเอา
เอาลงทั้งข้างที่ยังเห็นนี่ข่อยแนมไปที่พี่ข่อยยังเห็น
เออเอา อ่า
สร้างว่าข่อยเห็นตัวปลาข่อยว่า
พูดก้ม เออเอาบาทดิโต
เอ๊ะ
เอ้านี่นี่ปากมันอันนี้
ปลาบาทดิ เออ
อันนี้
คักบาทนี่
นี่นี่นี่ที่บอกเห็นบ่นี่แค่นี้
อืมเอา
เห็นคือกันอยู่บ่
เดี๋ยวเอ้ยชอบมึงแล้วบาทนี่
เห็นไหม
เออ
บ่เห็น
อ๋อเขาพูดแล้วนี่นะนี่กระตานี่ตัวหมิ่นนี่นะ
เอ
เออ้
ยคนละเรื่องแล้วบาดนี้
ตัวมินบาทนี่เนาะอ่า
ข้อยแฮ่งเด็กบ่เห็นหยังเลย
พอบ่เห็นยังเลยวู้เนาะ อืมอืม
เจออยู่ว่าบ่เห็นโอ้
เลขเจ็ดนี่นะ
อ่า
เลขเจ็ดเอา
เลขเจ็ดนี่
เออ
เจ็ดยัง
เพราะว่า เพราะว่าของอันนี้น่ะมันบ่ได้มันบ่ได้อันว่าอายุน้อยๆปีตั้งแต่เจ้าบ่ทันเกิดนี่น่ะ
อ่าเธอดิ
เอาถามมึงถ้าพอเนาะพอ เพราะว่าถ้าพอเรา ว่าว่าขออนุญาตนำพี่น้อง ผ่านมานี่ได้ตั้งแต่รุ่นนั้นถ้าพอเจ้าบ่เจ้าว่านะ
รอตัวหนึ่งฮะตัวตัวหาบ่เห็นฮะ
เออตัวนึงรุ่นถ้าพอ อืม
เสีย
ว่าเวียดได้บ่คลิปมึงด้วยอัน
ว่า
อืม
มีอยู่สองอันเสียนำ
ใช่ใช่
อันนี้นะ
เออเบิ่งฮะเบิ่ง
ไม่เห็นว่าอันนี้มีสองอันตัวหนึ่งเสีย
เออเด้ตัวนึง
แบบเจ็บ
นะ
ไป
นะ
เออ
เออ เออ
อนุรักษ์ไว้เลย
อืม เป็นหยัง
เห็นแล้วก็
บ่
บ่เห็นจ้ะ
บ่เห็นหยังเลย
ช่องซ้ายช่องขวาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันนี้ก็ เอ็ดหยอกเอ็ดหัวกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอ พออ่า รุ่นน้ำกันสิดอก <laughs> เพราะว่ามานี่ก็นั่งเว่าพื้นก็พอแล้วนั่งไปนั่งมาแนบไปเห็น
ไปได้ได้แล้วก็สรุปต้นไม้นั่น
ผู้เลี้ยงไข่โอ้เรามาหาเอาแล้วเราอะ
อืม
มาหาเบิ่งเอาแล้วเราอะมาได้ต้นได้เรา
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นครับ
บ่เห็น
บ่เห็นจ้ะ
แรงควายได้หรือบ่
ยังหกนาที
เออ เออเออเออ
บ่เห็นจำบ่ได้จำบัดนี้
อ่าบ่ได้เนาะเก็บไว้ดีๆเด้อถ้ามีผู้ใดอยากมา
เด้อสิบอกน้องแววตา
ฮะ
เห็นว่านี่หนึ่งเจ็ด
อืมนะครับ
เนี่ยเห็นว่าหัวเลขหนึ่งนี่เลขเจ็ดเห็นว่า
อืมเจ็ด
พอเห็นอยู่สินะคะ
เอ
อ่า
อ
เห็นว่าแบบนี้
อืม
เห็น
อืม
ยกขึ้นไหม
เห็นแล้ว
อ่าโอ้อยู่
อ่า อ่า
หนึ่งเจ็ด
สิบเจ็ดบาทนี่ครับ
ตะกี้เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่
อืม <laughs>
เห็นแล้วว่า
สิบเจ็ด
เอาแล้วแล้วเจ้าที่เอามือเฮ็ดใช่ก็ดีว่าเนี่ย
อ่า บ่ทำมาเอาจับเอาลีกับบ่ได้มีคุ้มมีค่าเฮียว่าจะเนาะ
ใช่เลย
อ่า
เออ
ชาวว่าชาวว่าให้เขาไปชูดเลขชูดหยังนะบ่บ่อยากแนะนำเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันมันสำหรับบอต้าว่า
เพิ่นเสียเจ้าของนะ
เออมัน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 บ่อยากงาม
ว่าเพิ่น คนมาเอื้นขอเลขน้ำผัวให้ใช้หน้าเพิ่นก็ยังว่าว่ามัน
เออ เห็นบอกคาลัมได้ผลดอก อ่าถ้าสิมาอยู่ๆสิมาจูดธูปจูดเทียนไปเอิ้นขอเลขนำเจ้าที่เจ้าทางเฮาเนาะ บ่ได้ว่าซั่น
เออเขาเองเนี่ยได้เนาะ
เออเฮาเองนี่อัน
คันได้เขาก็ต้องได้ไปนั่นให้เพิ่นอีก
เออแต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้แบบว่าอัญเชิญนู่นนี่แต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์เพิ่นอหลีนี่
อ๋อ
เพิ่นปลุกขึ้นมาได้เนาะพ่อเนาะ เออเพิ่นปลุกขึ้นมาเด้
เอาถ้าแบบเขาจุดธูปกลางแจ้งอย่างได้จุดธูปเลขฮะ
เออเฮาอันคอเฮาล้มแรงเข้าไปสิดอกแต่ว่าถ้าอาจารย์เพิ่นอหลีนี่
อ๋อ เพิ่นปลุกแล้วเนาะ
เพิ่นปลุกได้ได้ยินอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า
ใช่เห็นว่าน้ำหนังที่เพิ่นปลุกผีออกมาจากคุกมา
เออแล้วแล้วแล้วแต่ความคิดว่าต้านี่บ่อยากให้เฮ็ดแบบซัด อ่าบ่อยากให้เฮ็ด แต่ว่ามันบังคับเนาะมันบังคับเพิ่น มันบังคับได้
มาเป็นสูตรมา
เออ
เอิ้นมาว่าแล้ว
เอาเอิ้นมาเอิ้นหยัง
ไว้แล้วก็ออกไปก่อนนะเขาว่ามันแดดแห้งเห็นน้องขึ้นใจแล้วอันนี้
เออเอาเนาะ <laughs> เนาะอ่าอ่าคือดีแล้วมันจังแข็งแห้งนั่งอ่าอยู่แดดอยู่ห่มอยู่เงาหลายมันอ่อนแอ
เต้นออกกำลังกายจังเลยนะมุ้ย
อ่า นี่ไม่ได้ว่าให้นะดอกไปชื่อกาแฟเหล้าไปชื่อดอกเนาะ
มันก็ได้เนาะ
ไปเอาไปแล้วแม่ไปลงคลิปเจ้าได้บ่ ว่ามื้อนี้ตั้งใจมานี่ได้พี่น้องเนาะมาจะ
ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาว่ะเนาะ
แม่นแม่นเจียเจียมา
พอแล้วว่า ฉันบ่ฮู้ว่าสิมาก็ยันจะว่ามันได้นั่นได้นี่มาฝากอยู่จ้าก็ว่า
เออก็เออก็เป็นมือหน้ามือใหม่เนาะเอาเอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถ่ายอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมเนาะลิ้นหัวกันนั่งโอ้นั่งล้มกันลิ้นหัวกันไปนี่แหละพี่น้องเนาะ
ตอนแรกว่าสิบ่ได้มา
อ่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายน้องหัวใจก็เช้าไว้ๆเด้อน้องเด้อโดยโดยโดยบ๊ายบาย